ค่ะน้ำมนต์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับน้ำมนต์ค่ะในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคลิปนี้เป็นคลิปแรกของงวดนี้เนาะน้ำมนต์เนาะ
แม่
งวดที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชมน้ำมนต์ให้โชคใหญ่อีกแล้วเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาน้ำมนต์ฝันมาเอาคลิปเดียวโค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
เพิ่นให้สี่สองเลขสองตัวตีจากฝันเพิ่นให้สี่สองแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เอาแฟ้มเก่ามากค่ะท่านผู้ชมต้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะ เลขน้ำมนต์เขาเนาะค่ะสี่สองสองสี่เนาะค่ะผู้ใดกลับก็คือเขาตรงๆเนาะงวดนี้มาตามตอนนำมาหอดปลายางค่ะท่านผู้ชมน้ำมนต์ว่าฝันดีคักว่าสั่นฝันเมื่อไรน้ำมนต์
ฝันเมื่อคืนนี่ละ
ฝันเมื่อคืนมาตามน้ำมนต์มื้อนี้วันที่ยี่สิบเนาะเป็นวันหยุดวันอาทิตย์เนาะค่ะฝันแนวไรน้ำมนต์
ค่ะ ฝันมาขี่รถคันนี้แล้วไปซอยงานจะไปซอยงานใส่คนหลายหลายบัดไปพ้อพ่อใหญ่หนึ่งอันเพิ่นน่ะว่ายืนป้าหำอยู่ เอ้าที่ไหนจังไปอันเสื้อผ้าคือบ่ใส่ก็เลยว่า
ค่ะ
ห่วยมึงสิมาอยากเมืองหำกูแท้บ่เพิ่นว่าจังซี่มึงอยากได้หลายมึงก็ตีเอาติล่ะเลขเพิ่นว่าพ่อใหญ่นั่นแต่สิเขาตีตัวใดเอ้าไข่ก็สองหน่วยมึงก็ตีเอาติล่ะบัดหำเขาเอิ้นอีหยังซั่นน่ะเพิ่นว่า
อืม อืม
ห่วยก็สิบ่หนึ่งศูนย์สองซะบ่วะแต่ว่าโอ๊ยอีเห็นหน้ากูนี่มึงตีเป็นตะเลขเนาะเพิ่นว่าคนกับคนหูจักกันนี่ล่ะจักมันไปแต่ว่าจื้อจื้อจื้อบ่ได้นะ
อืม อืม
มาฮอดแล้วว่าโอ้ยเห็นปลาหามเห็ดกุนโรนก็เลยถ่วงลงจากรถคันนี้ล่ะ
ค่ะ
ลงจากรถคันนี้แหละก็เลยถ่วงเพิ่นห่วยพ่อใหญ่นี่คือปลาหำเนาะว่ะบ้านนี้อันพอถ่วงเพิ่นแล้วว่าเพิ่นว่ามึงไปซื้อเอาโลดเลขนั่นอันหนึ่งศูนย์สองน่ะเพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นบอกให้ไปซื้อเลข
โอ้ บอกให้ไปซื้อเลขพร้อม
แม่นมึงไปซื้อเอาโลดหนึ่งศูนย์สองนั่น
อืม
เพิ่นว่ามึงบ่แน่เด้อเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดมันตัวเดียวกันเด้อเพิ่นว่า
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
แม่นเพิ่นเว้าซ้ำนี่แหละเพิ่นก็ว่าอันเอาล่ะล่ะกูสิเมื่อกูสิเมื่อเพิ่นว่าคนนั้นก็สิอายุประมาณสี่สิบสี่สี่สิบห้านี่ล่ะ
ประมาณสี่สี่สี่ห้าปี
แม่น
เป็นคนหูจักกันอยู่แม่นบ่
คนรู้จักกัน
อืม ค่ะ ฝันเห็นเบิดข่วงเลยบ่
โอ้ยเบิดพวงปลาโตเฮ็ดคนลนเทิงปลาเทิงทางใต้เทิงทางเทิง
โอ้บ่เคยฝันแนวนี้จักเทื่อ
บัวบัวบ่เคยฝันแนวจักเที่ย
อืม
กำลังฝันนี่ล่ะยังว่า
ในความฝันสิไปไสคือได้พากันนั่งรถไป
จักจะไปไสกันดอกหลายคนแฮ่งขี่รถคันนี้ล่ะไปหลายคนขนาดยังว่า
อืมค่ะ อืม รถคันนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวขออนุญาตเนาะค่ะสิให้เพิ่นเบิ่ง
จ้ะ
นี่ค่ะป้ายทะเบียนสี่เก้าหนึ่งแปดเนาะค่ะ
แม่น
เป็นเลขทะเบียนรถคันนี้เพิ่นว่าที่เพิ่นขี่มาจอดไว้นี่เนาะค่ะ
จ้ะ
น้ำมนต์เพิ่นก็นั่งอยู่ข้างป้ายางนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม แนวทางน้ำมนต์สิให้ในงวดนี้ตัวไหนคะ
หนึ่งศูนย์สองล่ะค่ะ
หนึ่งศูนย์สอง
แม่น
กับอายุเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะกับอายุเพิ่น
สี่สิบสี่อย่างสี่สิบห้าเนาะค่ะ
จ้ะ
อายุของผู้ที่เพิ่นฝันเกี่ยวเนาะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เลขทะเบียนรถติดไว้นำบ่
ติดไว้นำมาละขับออกมามื้อเช้าพอดีมาถอยปาดถอยทนกกยางยังวะ
ถอยส้นกกยาง
ถอยหลังส้นกกยางตึงเลยฟ้าถ่ายงอเลยยังวะ
โอ้
ก็สำคัญอยู่เด้อเลขอันทะเบียนรถก็ได้
อืม นี่เนาะค่ะเลขทะเบียนรถเพิ่นเนาะค่ะ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้ท้ายทางหน้าเนาะค่ะ ส่วนทางหลังนี่
แม่น
เอาหยังซ่อมแซมระบออันทางหลังนี่
บ่บ่ยังบ่ได้ซ่อมอยู่
อืม
แต่ว่ามันก็บุ่มบ่หลายดอกบุ่มนิดหน่อย
ค่ะ
จ้ะ
อืม ลองเบิ่งค่ะท่านผู้ชม แนวทางของน้ำมนต์ในงวดนี้เนาะ เพราะว่าน้ำมนต์นี่เป็นผู้ที่ฝันแม่นผู้หนึ่งค่ะท่านผู้ชมงวดว่าหันกับเขาเนาะค่ะ
ค่ะ
จากที่ห่างหายไป ประมาณสองงวดเนาะสองงวด
สองงวดสามงวด
ค่ะ ลางวดวังหันเนาะค่ะ มาตามเพิ่นคลิปเดียวเท่านั้นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ เพิ่นก็ให้โชคเนาะค่ะสี่สองสองสี่เนาะค่ะ
ค่ะ
งวดนี้เนาะค่ะ มาตามต่อ ต่อวิกต่องวด ฝันสดๆหอนๆเมื่อคืนนี้เลยเพิ่นว่าค่ะมาตามมื้อนี้วันอาทิตย์ค่ะท่านผู้ชม
แม่นจ้ะ ค่ะ
เอาขอให้ได้โชคใหญ่กับน้ำมนต์ในงวดนี้ค่ะน้ำมนต์มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่ค่ะมีส่ำนี้ล่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณน้ำมนต์หลายๆค่ะที่สละเวลาเนาะค่ะ มาเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังขอบคุณค่ะน้ำมนต์ค่ะมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้ำมนต์ค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคลิปนี้เป็นคลิปแรกของน้ำมนต์ในงวดนี้เนาะค่ะงวดที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชม เลขน้ำมนต์เข่าเนาะค่ะ อันนี้เป็นของงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ เพิ่นให้สี่สองเป็นเลขตีจากฝันเนาะค่ะ ฝันเห็นผู้เฒ่าเขียนเลขให้เนาะค่ะ เข่าของเพิ่นเนาะค่ะ แล้วงวดนี้มาตามต่อเนาะค่ะน้ำมนต์นี่เพิ่นฝันเมื่อคืนสดๆหอนๆเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้นั่งรถกระบะเพิ่นเพิ่นว่าไปนำกันหลายคนเพิ่นว่า ไปงานเพิ่นว่า เป็นการเป็นงานนี่ละเพิ่นว่าค่ะ ไปฮอดก็ลงจากรถเพิ่นว่า ลงจากรถแล้วไปเห็นผู้ชายผู้หนึ่งเปลือยกายเพิ่นว่า แต่ว่าเป็นคนหูจักกันเพิ่นว่าค่ะ เปลือยกายเพิ่นว่าบ่ใส่หยังเพิ่นว่าเห็นแต่อวัยวะเพศเพิ่นว่าค่ะ เห็นเบิดโตแต่ว่าแนมไปนี่ เปลือยเห็นอวัยวะเพศกลนอยู่เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยท้วงเนาะค่ะว่า โอ้ยพ่อใหญ่อันนี้เพิ่นว่าคือบ่ใส่เสื้อผ้าจังได๋จังมาปาโตจังซี่ เพิ่นว่าค่ะ คือบ่นุ่งเสื้อผ้าแน่เพิ่นว่าค่ะท้วงเนาะ ผู้ชายผู้นั้นก็เลยบอกว่า มึงกะตีเอาตีละเลขเพิ่นว่าค่ะบอกน้ำมนต์เนาะค่ะให้น้ำมนต์นี่ตีเลขเอาว่าสั่นน้ำมนต์ก็เลยว่าหนึ่งศูนย์สองนั่นแล้วถ้าแนวนี้น้ำมนต์เลยว่าเนาะค่ะหลังจากนั้นผู้ชายคนนั้นก็เลยบอกว่าซื้อเอาเด้อว่าสั่นหนึ่งศูนย์สองน่ะไปซื้ออย่าลืมบอกน้ำมนต์แนวนี้เนาะค่ะ ฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าค่ะ หลายยามมื้อเช้ามาเพิ่นว่า ไปเก็บ ในยางเพิ่นว่าค่ะ เอารถออกมาไปเก็บในยางและสามีของน้ำมนต์นี่ได้ถอยรถกระบะเนาะค่ะ ส้นต้นยางเพิ่นว่าตำต้นยางเพิ่นว่าค่ะถอยส้นเนาะค่ะกระบะนี่บุ่มเพิ่นว่ากระบะถ่ายเนาะค่ะฟ้าถ่ายเนาะค่ะบุ่มเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยว่าลือสิมาเลขทะเบียนรถนำบ่เพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยให้เลขทะเบียนรถมานำเนาะค่ะก็คือสี่เก้าหนึ่งแปดเนาะค่ะเพราะว่ากลางคืนนี่ฝันว่าได้ ขี่เนาะค่ะขี่ไปงานบุญเพิ่นว่าค่ะยามมื้อเช้ามากะ มาถอยตามต้นยางเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยให้มาสี่เก้าหนึ่งแปดเนาะค่ะเลขทะเบียนรถกระบะค่ะ แล้วก็สี่สี่ ย่างสี่ห้าเนาะค่ะเป็นอายุของชายเปลือยกายเนาะค่ะผู้ชายที่เพิ่นหูจักเนาะค่ะที่เปลือยกายฝันเกี่ยวเมื่อคืนนี้เนาะค่ะอายุสี่สิบสี่ปีย่างสี่สิบห้าเนาะค่ะแนวทางของน้ำมนต์ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีลาภเป็นรางวัลใหญ่กับน้ำมนต์สุขุสุขคนค่ะมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นเนาะค่ะแล้วก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ